จิตที่ตั้งไว้อยู่กับกายในที่สุดแล้ว ตั้งได้ตลอดไหมไม่ตลอด มันจะแสดงอาการธรรมชาติของมันคือดับจากกายไป เมื่อดับจากกายไปปั๊บเนี่ยจิตดวงใหม่ก็เกิดในอารมณ์ใหม่ ผู้หลงจะเข้าไปยึดอารมณ์ใหม่ไหม ที่จิตเข้าไปรับรู้ ถ้าผู้ที่ยังมีอวิชชา ไม่ตั้งจิตไว้ในกาย ก็จะไหลไปตามอารมณ์ที่จิตดวงใหม่ไปรับรู้ จึงมีการมาการไปของจิต จากจิตที่ตั้งอยู่กับกาย จึงมีเหมือนกับการรู้สึกว่าจิตเนี่ยเคลื่อนมาไปไปสู่อารมณ์ต่างๆเพลินไปสักพักหนึ่งดึงจิตกลับมาที่กาย ก็มีการกลับมาตั้งอยู่สักพักมีการเคลื่อนไปหาอารมณ์ นี่พระองค์เรียกว่าการมาการไป การมาไปมีได้เพราะอะไร เพราะมีตัณหาคือความอยากหรือพระองค์เรียกว่านติคือความน้อมไป พระองค์จึงตรัสว่า นติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าความน้อมไปไม่มีการมาการไปก็จะไม่มี ถ้าจิตไม่น้อมไปสู่อารมณ์ไม่ไปอยากได้อารมณ์นั้นๆจิตจะไม่มีการมาการไป อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นก็ไม่มีเคลื่อนคือตาย การตายและการเกิดจะไม่มีจุติกับอุปาตะจุติกับอุบัติตายและเกิดจะไม่มี ถ้าการตายและการเกิดไม่มีพระองค์ก็บอกว่าอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ ทำยังไง จะให้จิตเนี่ยตั้งอยู่กับที่ที่เดียวนี้โดยไม่ให้มีการมาการไปนั่นก็คือการมีสติละอารมณ์ให้ไวที่สุดแล้วตั้งจิตไว้อยู่กับกาย แล้วทำอย่างไรจิตจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายได้พระองค์บอกว่าเมื่อตั้งจิตอยู่กับกายแล้วให้เธออาศัยวิเวก วิเวกภายในจิตคือจิตนิ่งตั้งมั่นอยู่กับกาย อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะความจางคลายไป อาศัยนิโรธความดับ จิตเกิดดับตลอดเวลา ให้มีสติให้ทันขณะที่จิตตั้งอยู่กับกายแล้วจางคลายแล้วนิโรธคือดับไป น้อมไปเพื่อโวสักคะ อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อโวสักคะ คือการสละลงคือการปล่อยวาง